กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็พบกับผม JAKKIRT GAMER นะครับ วันนี้ก็อยู่กันในเกม Forward Assault กันอีกเช่นเคยครับทุกคน วันนี้ผมก็จะมาเล่นปืน Uzi นะครับทุกคนนี่ปืนของเราในวันนี้นะครับ จะมาเล่นปืน Uzi นะทุกคนเราจะไปดูว่าความแรงความโหดของปืนเนี้ย จะขนาดไหนบอกเลยว่า Uzi นี่แรงแน่นอนครับทุกคน ปืนสำหรับมือปืนเลยนะทุกคนปืนนี้ไปเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่า ตอนที่เราลงสนามรบแล้วเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับสำหรับปืนนี้ไปกันเลย โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็ได้ปืน Uzi มาแล้วนะครับ ทุกคนตอนนี้ ผมจะไปเล่นให้ดูกันนะครับ ทุกคนว่าความแรงความโหดของปืนนี้จะเป็นยังไง ดูสิวันนี้เราจะเก็บไปได้กี่ kill บอกเลยว่าไม่ขนามือนะพวกนี้ อ้าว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  อัดไปครับทุกคนอัดตัวไปครับตายแน่นอน หน้าเราหนึ่งตัวครับ จะหนีไปไหนจ๊ะ อ้าวรัวรัวจริงครับปืนนี้บอกเลยว่ารัวมาก อุ้ย โหแม็กหมดเลยกาดแม็กหมดเลยนะโอ้โหสไนจ่อเรายิงตาย ทุกคนเดี๋ยวเราค่อยๆไปกันนะ หน้าไปหนึ่งตัวครับผม ค่อยค่อยเคาะไป ข้างหน้า ตายตายตาย ไหนอีกข้างหลังข้างหลังนี้เพื่อนเรา เหมือนข้างหน้าจะมีนะครับ นี่ไง เก็บสองเก็บสอง ไหนอีกข้างหน้านั่น ค่อยๆหาไปก่อนครับตอนนี้ช่วงต้นเกมจะน้อยนะทุกคน ตาย ไหนอีกเมื่อกี้ลูกกระสุนผ่านหัวเรามาเลยนะ เอายิงเพื่อนเราเหรอยิงเพื่อนผมอะครับ ตายไปดิตายไปดิบอกเลยว่าปืนนี้รัวมากครับ เอาตายอีก ตายอีกหัวแตก ตายอีกโอ้หัวแตกหัวแตกแบบ triple kill อะครับทุกคนหัวแตกแบบรัว ตายไปดิปืนแดงเหรอ ปืนแดงก็ไม่สู้ Uzi ผมได้หรอก หัวแตกบอกเลยหัวแตกเดียวเนี่ย เพราะปืนเราโหดนะ น่า หัวแตกไปอีกครับบอกเลยว่าวันนี้เราจะแบบยิงแต่หัวเลยนะทุกคนเนี่ย วันนี้เรายังไม่ค่อยยิงตัวเท่าไหร่เอ้า เฮ้ยข้างหน้าเราสงสัยตัวนี้ต้องยิงตัวอัดเลย อ๋อตายตายเออจะมาหลอยเหรอจะมาหลอยเหรอเอาตายตาย เก็บคู่ครับ หัวแตกไปอีก วันนี้ทำไมยิงหัวแม่นมากเลยนะทุกคนแบบเราจะยิงตัวมันก็งัดขึ้นหัวให้เลยอะ โอ้โอ้ตายตายเหลือ6 นัด reload เอาหัวแตกอีกแล้วอ่ะทุกคน ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับว่าทำไมยิงหัวนะเก่งเกินอ่ะ เฮ้ยข้างบน อัดไปเลย เก็บ2 double kill ยังไงครับผม เดี๋ยวหากินแถวๆนี้แหละ อ้าวตายอะไรอ่ะ นี่วอนหัวแตกอ่ะ หัวแตกเลย เอาตัวไปโหยเพื่อนเราก็ยิงโหดเหมือนกันนะเนี่ย ข้างบนมีปะข้างบนมีไหม เราค่อยดูไปสิ นะครับเต็มเลย โอ้โหลูกซองสเปซ1,000 เมตรอ่ะ ตาย เฮ้ย โอ้ยหัวแตกหัวแตกนะ ซ่านะ โดนหัว1 เม็ดว่ะไม่ตายด้วย หัวแตกสมควร หน้าเราหนึ่ง หัวแตกไปอีกหัวแตกแบบคิวอะ double kill อะทุกคน แรงไงปืนเราแรงอะ วันนี้บอกเลยว่า ต้องถึง60ให้ได้ครับ สำหรับปืน Uzi นะครับ จุกรูอยู่ไหนกันหมดครับจุกรู ข้างหลัง โอ้ยวิ่งปวดเลยวิ่งปวดเลย วิ่งทั่วเลยเหรอเดี๋ยวเฮ้ยมารุมเพื่อนเราหัวแตกเลยน่ะ ตาย โดด ยิงอัดโอ้โห ผมเลยอย่างชอบปืนนี้เลยทุกคนแบบ ยิงสะใจดีเหลือเกิน โอ้ยโดดโดดโดดค่อยๆค่อยๆ บอกเลยว่ากาดอย่างมันอ่ะกาดมันกว่าปืนกลบางปืนอีกนะทุกคน ตายหัวแตกหัวแตก ข้างหลังมา โอ้โหโอ้โห ยิงสะใจเหลือเกิน เอามาอยากลองของมาเลยมาเลยมาเลยอยากลองของก็มาเลย ปืนนี่เสียงแบบฟิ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 บเลยนะ แบบยิงโคตรรัว โอ้โหเคาะยังได้ทุกคน หัวแตกขนาดเคาะยังหัวแตกอะทุกคน แบบไม่ต้องพูดมากอะคือปืนเขาแรงอยู่แล้วอะ ข้างหน้าหนึ่งตัวป่ะ ตาย อะไรอะครับทำไมพวกคุณกากจังเลย ไหนอ๋อข้างหน้าข้างหน้า ตอดก็ตายตอดก็ตายเหมือนกันตายเหมือนกันหมดไม่ต้องรีบ ข้างหน้าเรา ช่วยเพื่อนก่อน ยิงขาปับปับปับโอ้โห อ้าวใครยิงเราอะ ไม่ธรรมดาเหรออย่างนี้ไม่ยอมครับต้องแก้แค้นสักหน่อยละ เฮ้ยตรงนี้หนึ่งตัวครับเมื่อกี้ผมมองจากด้านบนก็เห็นละ โอ้โหนั่งบนเก้าอี้ยิงเพื่อนเราเลยอะ15 นัดก็ตายทุกคนบอกเลยว่าปืนนี้ถึงจะแบบ ยิงหลายนัดถึงจะตายนะทุกคนแต่แบบยิงมันมากครับ ตายตายไปดิ บอกเลยว่าไม่เกิน20นัดนะถ้าเกิดว่าเรายิงแบบแม่นๆเนี่ย โอ้โหสเปซ ตาย ต้องยิงแบบอัดตัวแบบโคตรมันอ่ะทุกคนปืนเนี้ย เฮ้ย โอ้โหไม่ได้ว่ะ M4A1 เหรอเดี๋ยวเจอกัน อยู่ไหนเจอกัน ตัวเมื่อกี้นี่ไงหัวแตกไปดิ ได้ข่าวว่าเจ๋ง สักหน่อย อีก3นาทีสุดท้ายนะทุกคน ไม่รีบครับบอกเลยว่าแบบชิวๆอ่ะวันเนี้ยอ่ะ ไม่มีอะไรมากอ่ะปืนเขาแรงอยู่แล้ว โคตรชิวอ่ะครับ ข้างหลังเราหนึ่งตัวว่ะ ตายตายไม่รอด ข้างในสวนนี่มีหนึ่งเฮ้ย ฟ้า อ้าวอ้าวอยากหัวทิ่มก็ไม่บอกพี่ตั้งแต่ที่แรกอะน้อง อัดตัวไปอัดขาขาดอัดหมดอะ ไม่เหลือ อะไรครับอะไรครับ พี่90อ่ะเดี๋ยวถอยก่อน2ตัวเลยเดี๋ยวเก็บ2ให้ดู ปาบ1ตัว double kill triple kill เรียบร้อย โอ้โหนี่สู้ไม่ได้ว่ะยิงไม่แม่นนะ เอาใหม่ครับทุกคนใจเย็นๆใจเย็น2นาทีเดี๋ยวเฟื่อ ค่อยกดไปก็ตายแล้ว ไม่เหลือหรอก ไหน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  ตรงนี้น่าจะมี1ตัวครับอุ้ยหลายตัวเลยเนี่ย โอ้ลูกซอง ลูกซองเหรอตายนู่นอีก1ตัว ค่อยหลุดไปก่อน โอ้โหค่อยๆกดกรึดกรึดก็ตายอ่ะ ไม่ต้องพูดเยอะ ไปไหนครับพ่อหนุ่ม ถอยถอยถอย อ้าว หัวแตก2ตายไป2เลย อยู่ใส่ ข้างในนี้1ตัวครับไปไหนนะข้างบน กาดเรียบร้อยหัวแตก ว้าวันนี้แบบของขึ้นอ่ะทุกคนแบบคึกอ่ะ หัวจัดอ่ะนะวันนี้แบบคึกจัดเลยทุกคน เฮ้ยโอ้กระโดดยิงมาเลยครับมาเลย7นัดแต่ผมจะยิงที่นี่ดูนะ ผมจะยิงคนนี้ให้ดู จุกรูอยู่ใสไปใส เอาไอ้นั่นดิ้นไอ้นั่นดิ้นไอ้นั่นดิ้น ไม่ต้องดิ้นตายทุกคนไม่ต้องดิ้นไม่ต้องรีบ ไม่ต้องเหลือหรอกด้วย ตรงไหนอีกครับวิทางนี้ ตาย ตายไปดิตายไปดิ1 นาทีกว่าๆโอ้ยข้างหน้าเรา สไนก็ไม่หวั่นหรอกมา ตอนนี้แบบใส่ได้หมดอะทุกคน จะกี่ตัวผมก็ใส่ได้หมดอะ ค่อยๆกดไปค่อยๆกดไปแค่กดแค่นี้เอง อ้าวเพื่อนเราหัวจัด Desert งัดหัวแตกอีก อะไรครับอะไรครับอะไรครับโอ้โหเฉียวเฉียวก็ไส้ติ่งแตกอ่ะ จะไปใส่จะไปใส่ อยู่ตรงนั้นแหละเดี๋ยวพี่ก็ส่งเคราะห์ให้เรียบร้อยไม่ต้องรีบเดี๋ยวส่งเคราะห์ให้นะครับ ไม่ต้องรีบนะเดี๋ยวส่งเคราะห์ให้ มาเราอีกหนึ่งตัวไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ อุ้ยเฮียนี่ไอ้นี่เพิ่งเกิดเลย โอ้ยโดดโดดโดดหน่อยโอ้โห อีก20 วิสุดท้ายอ่ะมาสิมาสิ ไหนเอ้ยเอ้ย ไม่ต้องรีบไม่ต้องมาหาพี่ด้วยเดี๋ยวพี่ส่งเคราะห์ให้ครับ ตายหมดอ่ะไม่ต้องรีบตายเหมือนกันหมดนะ งูเก็บสองไปเลยดิอ้าวอ้าว หัวแตกแบบ double kill อ่ะ ไหนข้างหน้าอีกหนึ่งตัว กราดหมด หมดเวลาก่อนโอ้โหกำลังมันเลยทุกคน โอ้โหดูสิกี่ kill อ่ะวันเนี้ย64 kill อีกแล้ว สถิติเราล่าสุดน่าจะ65ไหม65หรือ60เท่าไหร่นะทุกคนแต่วันนี้ก็ยังทำลายสถิติไม่ได้อยู่ดีอ่ะ บอกเลยว่าทุกคนแบบเนี้ยวันนี้ปืนมันมากครับทุกคน สำหรับวันนี้นะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ให้ถึง 1,000 sub ไวๆนะทุกคนสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับมันสะใจจัดการหมดแม็กไป